อืม อืม น้องหิวนม น้องหิวนม ไปปลุกแม่ต่ายลุกนะไว้ น้องหิวนม เออ อุ๊ย ไปหนี บอกให้ไปปลุกแม่ต่าย บอกว่าให้ไปปลุกแม่ต่ายให้น้องหน่อย น้องหิวนม อุ๊ย กาแฟ แม่ต่ายมื่นตาละเด้อ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แม่แม่มาดูเด็กน้อย เปลี่ยนกะนะคะ เฝ้าแม่นอน แม่กับพี่นอนและ ตัวเองยังไม่นอน สงสัยตัวเองนอนแล้วนะเนี่ย มาเปลี่ยนกะ เฝ้าแม่นอนนะ พี่ปีก็นอนนะ แม่ต่ายบังหายหมดเลย พนะเสียงกลน่าสงสารจังเลย เขานอนหมดแล้ว ทำไมหนูไม่นอนคะ เด็กน้อย มาดูพี่ปีนอน นอนนะพี่ปี พี่ปีของเราก็นอนแล้ว เด็กน้อยทำไมไม่นอน ฮะ ทำไมหนูไม่นอนจ๊ะ หนูยังไม่ง่วงเหรอ เมื่อไหร่หนูจะนอน หรือว่าหนูนอนอิ่มแล้ว ฮะ ลุกขึ้นมาหาของดีบ่ ฮะ ลุกขึ้นมาหาของดีให้แม่แม่เหรอ หนูไม่ง่วงหรอคะ หนูไม่ง่วงเหรอ ดูสายตาสิ สายตาสิ หืมมาจิบแก้มเน่ มาจับแก้มเน่ อีหลาคือมานอน หืม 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 ถ้าเกิดว่าไม่ได้ผูก ผูกโซ่นี่ คงจะไปปีนแม่แล้วนะเนี่ย หนูยังไม่ง่วงค่ะ ใช่ไหม หนูให้แม่กับพี่นอนก่อนจ้า หนูนอนกะเช้า กะกลางคืนหนูทำงาน ใช่ไหม เขานอนกันหมดแล้วนะ พี่อรไทยก็นอนแหละ มีเด็กน้อยลุกขึ้นมาเล่นนะ บู๊ย เสียงใครวะ เสียงแม่หรือพี่ ฮะ เสียงแม่หรือพี่ปี ตดบะบะบะเลย ไปแล้ว จะไปปลุกแม่ลุกแล้ว แม่บอกอย่ามาจับ อย่ามาจับ คนกำลังง่วง แม่ตื่น แม่ตื่น หนูหิวนม ถ้าเกิดว่าถึงนะ ป่านนี้คงจะเข้าเต้าไปแล้วนะเนี่ย ดู ดู ปุ๊กปุ๊ก โอ้ย ตาลือตนแต่ มือหน่อยปลุกเขาหิวนม อ่ะ อ่ะ โอ้ยเนาะ ถ้าเกิดว่าแม่ต่ายขยับมาอีกนิดนะ ถึงเต้าเลย แต่ว่าแม่ต่ายไม่กล้าขยับมานะคะ กลัวว่า โซ่จะพันกันกับลูกนะคะ มือหน่อยปลุกเขา อุ๊ย อุ๊ย เออ ถ้าปีนได้นี่ปีนแล้วเนี่ย อืม มีบังเถิดอีก พี่กาแฟกับลักกี้ มาเฝ้า หิวนมแต่ไม่ร้อง หิวแต่ไม่ร้องปลุกแม่นะ น่าสงสารเด็กน้อยจังเลย แม่ก็ง่วงนอน ไอ้ลูกก็หิวนม ตื่นขึ้นมาหิวนม พี่ปีก็นอน ทำยังไงดี ความพยายามของเด็กน้อย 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 เด็กน้อยปลุกแม่ เสียงเหมือนพี่กาแฟเลย เสียงเหมือนพี่กาแฟเลย ลักกี้ โอ้ย การตด อยู่เป็นหมู่น้องแน่ น้องหิวนม อืม อืม น้องหิวนม น้องหิวนม ไปปลุกแม่ตายลุกมาไว้ น้องหิวนม เออ อุ๊ย ไปนี่ บอกให้ไปปลุกแม่ตาย บอกว่าให้ไปปลุกแม่ตายให้น้องหน่อย น้องหิวนม อุ๊ย แม่ตายตื่นตื่น ใบข้าวหิวนมแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยกาแฟ ไปยืนมองหน้าเขาอีก นั่งเฝ้าเลย ทำยังไงดีแม่ต่ายถึงจะตื่น ทำยังไง ทำยังไงแม่ต่ายถึงจะตื่น กาแฟ แม่ต่ายมื่นตาละเด้อ พี่กาแฟ พี่กาแฟ ทำยังไงแม่ต่ายถึงจะตื่นพี่กาแฟ ลาหิวนม กาแฟลาหิวนม ปลุกแม่ต่ายให้ลาแน่ ลาหิวนม โอ้ยน่ารักมากเลยพี่กาแฟของเรา <laughs> ออกมาแล้ว พี่จนปัญญาแล้ว ไปปลุกหวดดังปานนั้นยังบ่ลุกอยู่ แม่ตายก็ได้ นอนม่วนนอนยินโพด ให้หลาหิวนม ติลูก เอ้ยเนาะ เป็นยามนะ เฝ้าแม่และ เฝ้าแม่กับพี่และ ตอนเช้าแม่จะเป็นคนเฝ้าหนู เปลี่ยน เปลี่ยนกะกันนอน อืม ขาเหยียบ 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 ปลุกแม่ วิธีปลุกแม่กินนม วิธีปลุกแม่กินนม แม่ไม่ยอมตื่น หนู หนูปีนไม่ได้ หนูก็จะใช้วิธีนี้นะ ปุ่น เอา อืม หิวแต่บ่ยอมร้อง หิวนมแต่ไม่ยอมร้องนะคะ สุดยอดเลย ฝั่งนู้นก็นอนหันตูดเฉยเลย ปลุกมา ปลุกมา เออ ปลุกแม่ลุก หนูหิว หนูหิว เออ พูดนะ เฮ้ย ถ้าแม่นบ่คาโซ่นี่ ปีนคอแล้วนี่ บ่ซั้นก็แม่นไปนอนดูดเต้าเขาแล้วนี่ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ อือ ตีนำ ตีนำ มือน้อยตี ลุกลุกลุก ลุกเร็ว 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 เอา เอา ได้ผลบ่ ได้ผลบ่ ฮึบ โอ้ ได้ผล ลุกไหม ไม่ลุกเฉยเลย อืม ถ้าบ่ติดโซ่นะ เอ้ย เนาะ นี่ วิธีปลุก วิธีปลุกแม่ ดูสิจะได้ผลไหม ถอยหลังไปแล้ว ถอยหลังไปแล้ว กวนแม่ได้ใจเลย ลิงหลอด บ่ยอมลุก เฮ็ดจั่งใดล่ะ เออ เฮ็ดจั่งใดวะ หนูจะอำพรางตัวแล้ว นอนลง นอนลงเถอะลูก นอนลงเลย โอ้ย ตาที่ตนแต่ หิวนมไหม เออน่ะ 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 ปลุกเขา นี่แน่ อืม ถ้ามีคอกเหมือนแต่ก่อนนะ รับรองขึ้นไปปีนแม่แน่ๆเลย ตี ตีลุกขึ้น ตีลุกขึ้น เออ ตีลุกขึ้น ตีแห้งไปยัง ตีแห้งๆตีให้ลุกขึ้น หิวนม หิวนมมาจ้ะ เห็นแล้ว เออ ตีแห้งๆ เออนั่น เออนั่น แม่ก็ง่วง ลูกก็หิว เอ้า เออ มาถึง โอ้ย มือหน่อย มือหน่อยไปดึงนมเขาล่ะ ไปเหม็มเหม็มเขาแล้วนะ ตาเลยตุนแต่ลูกหลา หิว หิวแต่บ่ร้อง อ้าปากอยู่ อ้าปากแต่บ่ร้อง ปลุกขึ้น ปลุกขึ้น เออ ตี ตีแห้ง ทำได้อย่างเดียว คือเอาขาเหยียบปลุกให้แม่ลุก อีกครั้งหนึ่งไปบ่ได้ โอ้ย ความพยายามของเด็กน้อยเนาะ ตัวเองก็หาวนอนอยู่เดะ หั้งบ่นอน ง่วงอยู่แต่หิว ง่วงนอนแต่หนูหิว ก็บ่ส่งเสียงเนาะ เออ เออน่ะ พี่กาแฟก็มาช่วยปลุกอยู่แต่แม่ไม่ลุก ตาลิตนแท้ สิได้กินบ่ล่ะ ดึง เฮ็ดจั่งใดสิได้กินล่ะลูก คือตาตีหมอกกอกอยู่ บ่ได้กินนมสินอนหลับบ่นี่ ปลุกปลุกปลุกให้ลุกเลย เร็ว เฮ็ดจั่งใดล่ะ อืม อืม แม่ไม่ยอมลุก หนูกินน้ำแทนก็ได้ ในเมื่อแม่ไม่ลุกใช่ไหม อืม หนูจะกินน้ำแทน อืม เก่งมาก กินน้ำ กินน้ำเพื่อให้หายหิวก่อน ซ้ำแม่สิลุก อ้าว แก้ขัดไปก่อนเด้อลูกเด้อ แม่กำลังนอน แหน่ อย่าเล่น อย่าเล่น อิ่มแล้วบ่ อืม อย่าเล่น อย่าเล่น บ่ต้องเก็บ เดี๋ยวแม่เก็บเอง เอาเร็ว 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 แย่งคุกันเร็ว เอาเร็ว แย่งตังกันเร็ว เอาเร็ว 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 โอ้ย กินอิ่มแล้วสิมาเล่นจั่งใด อ่ะ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่แม่ พี่กาแฟเข้ามาเฝ้าน้อง เจอกันใหม่จ้า ได้กินน้ำแล้วเดี๋ยวก็ไปนอน กินน้ำแล้วกินยาต่อ เดี๋ยวแม่โยนยาให้ กินยาให้อิ่มไปเลย ตอนนี้แม่เปลี่ยนทางแล้วนะคะ แม่ลุก ลุกมาให้ลูกกินนมแล้วนะจ๊ะ เออ ตอนนี้ลุกมาให้ลูกกินนม เปลี่ยนทางนอนแล้ว อีหลานอนลงมานี่นอนลง ได้กินไป แม่ลุกเปลี่ยนทางมาให้กินนมแล้วจ้า หาที่นอนก่อน เออ หาที่นอน <laughs> นั่งขาเขา <laughs> เอามันจะนอนตักเขามาเลยนอนถึงตีสูมันตึง เนาะ ถ้าแม่ขยับมาอีกจักหน่อยได้เลย อ่ะนอนลงดีๆไปหยัง มันสิไปนอนขาเขาอยู่ โอ้ย เอาหาทางมาทันใด เอาสินอนแบบใดล่ะคะ อืม เอา เอ้ย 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 เนาะ มันสิหมุนขาเขา มันสิหมุนถึงตี ยัง ยังบ่ทันได้ที่ โอ้ย ลีลาซะเหลือเกิน มันไกลนะหนู เบิ่งเบิ่งมือหน่อย ดึงเสียกแม่ให้หยับมาอีกติเนาะ อืม หลานนั่งขาบ่ถึง หลานสินอนตัก หลานสินอนตัก หลานนอนบ่ถึง โอ้ย ไปเขา เขาให้นอน เขาบ่ได้ให้เล่น หลับลง เอาหัวไปหมุนมือเขาพุ่นแหม อืม ลีลาแต่เนาะ อืม แม่ แม่ลุกมาให้กินนมแล้ว แม่นอนท่าใหม่แล้ว กาแฟ กาแฟมาหล่อน้องอีกแล้ว นอนลง นอนลง มุลง มุลงเร็วๆ เขานอนกันหมดเหรอ หาทางลงมาทันใด เออ นั่นแหม โอ้ย อยากได้จั่งซี้ โอ้ย นอนในอ้อมกอด โอ้ย ต้องนอนในอ้อมกอดเขาพู้น เฮ้ย ตารักแท้บ่ ฝันดีจ้า เฮ้ย เอา เอา อือ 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 เขาดันหัวออก <laughs> เออ เขาดันหัวออก อือ อือ หนี หนี เขาว่า <laughs> เออ เอา สินอนจั่งใดบัดนี้ เขาดันหัวออกล่ะ อื้อ เอาใหม่ เอาใหม่ บ่ยอมแพ้พู้น โอ้ย สิเข้าไปในกลาง ระวังมือแม่ เอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย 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 อื้อ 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 โอ้ย เนาะ เอานอนดีดี เออ เตะขา ขาดันออก เอานอนลงบัดนี้ เขาเฮ็ดวงไว้ให้นอนแล้ว